ไปกันที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรีค่ะคุณนิเวศ หานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยคุณณัฐพงษ์พัฒนรัตน์นายอำเภอขลุงและคุณศรีวรรณประเสริฐทองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรีค่ะนำเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่เด็กนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะมีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 25 คนเข้าร่วมค่ะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรีบอกว่ากิจกรรมดังกล่าวนี้เป็นการศึกษาดูงานแล้วก็มีการรับสมัครเข้าฝึกอบรมของนักเรียนกลุ่มเป้าหมายมีกิจกรรมขั้นตอนที่ 7 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนประสานความร่วมมือในการพัฒนานักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับให้มีทักษะด้านอาชีพในการเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานที่มีฝีมือเพื่อให้มีความสามารถในการแสวงหารายได้ได้ช่วยครอบครัวที่ให้มีความมั่นคงทางอาชีพและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ว่าเด็กที่จบม.3 ที่เขาไม่ได้มีโอกาสเรียนต่อจริงๆมันมีมาหลายสาเหตุนะคะเป็นทั้งเรื่องของครอบครัวด้วยหรือไม่บางทีตัวน้องๆเองเขารู้สึกว่าถ้าเขาไปเรียนทางสายวิชาการเขาไม่ไหวแล้วเขาก็อยากมา อยากออกมานะคะบางคนก็อาจจะออกมาใช้แรงงานนะคะอยู่ตามโรงหรือว่าอยู่ตามสวนนะคะซึ่งจริงๆตรงนี้เองเขายังอายุแค่15ควรยังต้องมีอนาคตที่มากกว่านี้ค่ะฉะนั้นโครงการนี้ก็เพื่อที่ว่าแทนที่เด็กๆจะไปใช้แรงงานนะคะก็ให้มาฝึกอาชีพนะคะเพราะว่าถ้านะคะฝึกอาชีพแล้วยังไงก็ไม่อดตายนะคะเขาก็จะมีอาชีพที่รองรับฝึกอาชีพเสร็จ2เดือนนะคะเราจะมีการฝึกงาน1เดือนนะคะแล้วก็มีหางานทำให้ค่ะส่วนใหญ่น้องที่ เข้ามาศึกษากับเรานะคะจบไปแล้ว
รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรียังย้ำว่าโครงการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าต้องการให้เยาวชนของจังหวัดจันทบุรีที่ไม่มีโอกาสเรียนต่อในระบบการศึกษาได้มีการฝึกฝนพัฒนาอาชีพเพื่อเป็นแรงงานที่มีคุณภาพซึ่ง2ปีที่ผ่านมาจากการจัดโครงการนี้ค่ะก็พบว่าเด็กนักเรียนที่จบหลักสูตรได้มีทักษะด้านอาชีพมีงานทำในสถานประกอบการแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะดังเช่นคุณอธิเมธศรีฤกมลเกียรติซึ่งมีอายุเพียงแค่ 16 ปีที่จบหลักสูตรการอบรมวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะจากโครงการนี้เมื่อปี 2564 ค่ะปัจจุบันเขาได้งานในสถานประกอบการสายตรงสายงานในพื้นที่จังหวัดตราดที่มีรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวค่ะเช่นเดียวกันกับนายกฤษณะวิสุทธิแพทย์กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการปี 2565 ต่างก็ดีใจค่ะที่รู้จักกับโครงการการฝึกอบรมอาชีพนี้เพราะว่าหากไม่มีการฝึกอาชีพตนก็จะไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญก็จะทำให้หางานได้ยากขึ้นเนื่องจากสถานะทางการเงินของครอบครัวทำให้ไม่สามารถเล่าเรียนต่อได้ในสิ่งที่ตนต้องการได้ค่ะ
เพราะทางบ้านไม่มีทุนด้วยครับแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่แยกทางกันก็ต้องอยู่กับยายครับและยายก็ไม่มีเงินส่งเราเรียนครับจากจบม.3 แล้วจะออกไปทำงานครูเขาเลยบอกให้มาเรียนนี่ก่อน3 เดือนเพื่อจะให้มีเหมือนฝีมือในการทำงานนะครับ สามารถเอาที่เราทำไปดูให้คนอื่นดูได้แล้วก็ ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็หาเงินเลี้ยงพ่อแม่ครับแล้วก็ยาย
ผมไม่อยากให้แม่เสียใจ ผมเลยเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการที่เข้ามาฝึกที่นี่ ได้ความรู้จากที่เรียนจากสาขาช่างเชื่อม แล้วก็ได้เอาปฏิบัติหน้างานจริง ได้มีรายได้ เราเอาที่เขาฝึกอบรมเราไปใช้ในงานจริงเพื่อให้เจ้านายดูว่าเราไม่ได้เกเร ดูว่าเรามีวินัย มี เงินเดือน มีเงินใช้ มีที่อยู่ คือ เรามีเงินเก็บเป็นของตัวเองเราอยากได้อะไรก็ซื้อเอาไม่ต้องขอพ่อแม่ เวลาเรามีเงินเหลือแล้วก็ แบ่งปันให้แม่ก็คือส่งเงินให้แม่บ้าง